แต่น้องก็เป็นห่วงเราอะ
ทำรถก่อน
ว่าแบบ อยากให้ดีไปด้วยกันไม่อยากให้ลำบากอะไรเงี้ย หนูก็สู้นะหนูก็สู้แล้วก็อดทน ที่เปิดให้เด็กๆเลย
พี่เห็นพี่ทำอะไรอยู่ปะ
สาวหายไป
เนี่ยครับ
เราต้องหาว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่เปิดได้ยัง
ยัง
อย่าเพิ่งวุ่นวายกันได้ปะเหนื่อยอะ
ฮันทริกหาย
แค่นี้ยังเปิดกันไม่ได้เลยก็ไม่ต้องกินก็ได้มั้ง
ไม่ใช่ครับนี่มีสัน
เอาจริงๆแล้วอะ
หลักฐานว่าพวกเธอหายไป น่าสงสัยนะคุณต้องไปกับผม เฮ้ยไปไหน
เปิดน้ำให้หน่อย
พี่มจรินสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้หนูนะคะ
เปิดน้ำให้หน่อย
แล้วทำไมกินด้วยกันก่อนได้ไหมอะ
เขียนว่าขอลาออก เขียนว่าสาวๆถูกพาไปต้องหาเธอให้เจอไหมถ้าได้กล้องอาจจะได้คำตอบ
อ่ะลูกอะ
นายพูดถูก
ดีๆเดี๋ยวพก
บ๊อบบี้เราเจอกัน นั่นสิกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยสายไฟเต็มไปหมด
ถึงบอกไงว่าแบบเวลาที่หนูเหนื่อยหรือหนูท้อ
ไปสุดเดช
หรือหนูแบบว่าหมดแรงแล้ว
ถ้าอยากช่วยฮัน
หนูพักไม่ได้
เอาฮาร์ดไดรฟ์
ก็ยังต้องขึ้นมาไลฟ์สด เพราะว่ากำลังใจอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ทุกคนบ๊อบบี้กำลังจะหนีไปแล้วเราจะทำยังไงกัน
บางทีแบบหนู
เครื่อง
ขอบคุณค่ะ หนูขอให้กำลังใจหนึ่งแดงครับ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หนูกับยูสองคนมี
จริง
15ใบแดงแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
เครื่องตาม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ถึงสวนสาธารณะแล้ว
<laughs> ลูกข้างหลังสวยมาก
ทำไมผู้จัดการ
อดทนเข้มแข็งลูกก็ไม่ขอบคุณนะคะ
เขากำลังคุยโทรศัพท์
หนูอดทนอยู่
อยากนั่ง
อีกนิดเดียว
ได้ผมเพจฉันจะได้เจอสาวๆเราต้องปลอมตัวกันหน่อยจะได้เข้าใกล้
อีกนิดเดียวที่ทรมาน
จะแกล้งทำเป็นไม่จบ
อีกนิดเดียวที่เหนื่อยและทรมาน
มีไอเดียดีกว่าเยอะ ไรซ์ทำอะไรนะ หายไปไหน
ไม่มีอะไร
นี่ไง นี่ของนาย
ต้องเปลี่ยน
แกล้งเป็นพนักงานทำความสะอาดไรซ์ฉันเกิดนายไม่ได้แน่ขอบใจไว้ช่วยฮันทริกเอาล่ะเข้าไปใกล้ผู้จัดการพวกเขาเฮ้ยเขาไม่สังเกตเห็นเราแล้ว
ของเมย์พรุ่งนี้ วันนี้ไม่มี เอาละจะได้ ซื้อถูกไหม ตอนนี้มีสองแดงแล้วนะทุกคนจ๋ามาฝากกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
ไม่ต้องสนใจครับคุณแค่มาเก็บขยะนะครับ ไรซ์เล่นได้ เอาขยะไปอีก ขอโทษครับตำรวจ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเมื่อกี้แม่ว่าแม่ไม่เคยติ้งให้ใครเลย
วันแรกแกเหรอ
ไอ้ติ้งให้น้องยูกับน้องหญิงเป็นคนแรกขอบคุณมากๆนะคะ
เฮ้ยถึงจะ6 โมงแล้วกู
ตอนนี้หนูกับยูมี15แดงแล้วฝากทุกคนส่งกำลังใจให้กันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุด2 วันอีกแล้ว
ได้แล้วไปกันเถอะ
นี่จะถึงวันเกิดแล้วชีวิตจะดีของไม่ได้นะ
คุณนะเดี๋ยว
มีปัญหาตลอด
เล่นจากคอนเสิร์ตไม่สำคัญหรอก ได้ฮาร์ดไดรฟ์กันแล้ว แล้วทำไมต้องซ่อนมันนักหนา
ขอบคุณนะคะ